นี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะไม่ได้มาฟาร์มผลพระ เพราะเราฟาร์มจนตันแล้วยังไงล่ะ นี่ นี่ อยู่แรก ปิ้ว Impact ส่วนอันที่สองคือ Buddha Lab กระโดดตีลังกาตี ส่วนอันนี้ Buddha Explosion เป็นชูมือขึ้นแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังออกมา แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นผลพระ เราจะมาเล่นผล phoenix เราจะมาเล่นผล phoenix กันครับ ซึ่งเราเราเทเราสุ่มผลน่ะ แล้วมันไม่ได้เลยเว้ย เราก็เลยต้องเอาผล Love กับผล Spider มา trade แทนถึงจะได้ เออเสียผลหลักล้านไปสองผลเหลือหลักล้านหนึ่งผลก็คือผลสั่น ซึ่งผลสั่นเราก็ฟาร์มจนเต็มแล้วเหมือนกัน แต่ไม่ตื่นนะขี้เกียจทำเสีย fragment เออจะบ้าตาย จุดสุดท้ายสองร้อยห้าสิบ อย่างน้อยก็ไม่ได้แย่ เหมือนคิซึเนะ โอเคไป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 ฟาร์มกัน โอเคต้องมาสามสิบ โอเคมาสามสิบ คงตีบอสแค่ตัวเดียวก็น่าจะได้นะ ซึ่ง มันยากมาก เพราะว่าจะโดนโมจิฆ่าภายในพริบตายังไงล่ะ และ พวก พี วี พี อย่างเก่ง ไปเร็ว เออยังไงก็ต้องโดนฆ่าอยู่ดีโดนเอาฆ่าเลย ฆ่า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 ไปเถอะ ฆ่าเลย เออฆ่าไป เออเอาเข้าไป เออนั่นแหละ เอาเข้าไป เราไปตีบอสเจรามี่ดีกว่า บอสเจรามี่อยู่ฝั่งนู้น ชื่อเอาเฮ้ย โอเคอุ้ย อะไรนี่ โอเค ซึ่งรหัสก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่ ไอลาวาอะไรนั่น จะฆ่าทำอะไรหือ เอาฆ่าหัวก็ไปเอากับบอสนั่นไปเออ แย่งบอสอีกเลย ไปดูบอสคุซันก็ได้ อย่างน้อยก็ได้อย่างน้อยก็ให้เยอะกว่า โอเค ไป รู้สึกว่าวิ่งช้านะ คือแบบใช้ผลพาจนชินแล้ว จนชินจนรู้สึกว่าเดินช้าไปเลย อืมรู้เลยว่ามันจะมาเอาเรา ซึ่งเราจะไม่ไปหาบอสคูซัน เพราะเดี๋ยวมันจะแย่งบอสคูซันเราไป จืบสมน้ำหน้า มาไม่ทันสม ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้จะเอาข้าวหัวทำไมไม่ไปเอากับบอส บอสสู้ง่ายกว่าเยอะเลย แถม เออ โอเค มันคงไปตีบอสคูซันแล้วมั้งตอนนั้น ซึ่งเราโคตรเกลียด ยังเกลียดเลย โอ้ยอะไร โอ้ แล้วก็อย่าเพิ่งตีแล้วกันนะ ขอละอย่าโอเค ไป อือฮึ โอเค ตีบอสคูซันต่อเลย เราแล้วเราจะเปิดฮาคิสังเกตทำไม เอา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  มัวซั่ว ตัวเหลง เอามันไปกิน ยูยูฮู มันก็ตีดีจริงนะ กูจะตายจะตาย ตายตายตาย เกือบเกือบ เฮ้ นานๆทีกูจะเจอบอสคุซันอะไรอะตีบอสสโมกก็ได้ อย่างอย่างน้อยสโมกก็ก็เลเวลเยอะกว่าคุซัน ทำไม ทุกวิธีการแดดมันต้องพื้นทะเลมันต้อง reset ใหม่ด้วย ไปดูซิเกิดไหมเออมันไม่น่าเกิดแล้ว มันไม่น่าเกิดแล้วผลพระขนาดนี้ นั่นอย่าว่าละ โอเคตีมอนก็ได้ มอนบอสก็ตีพลาดอะไรนี่
ของขาว
ฮ่าน่าเบื่อจริงๆเฮ้ยยังเกลียดเลยพวกนั้น อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป จะเอาเหรอฮะ ฮะ หมัดแค่นั้นเหรอจะมาสู้หมัดมังกรอ่ะ หืม ผลพักกระจอกกระจอก มีดาบไหมเราอ่ะ มีดาบไหม ไม่ไม่ไม่มีก็ไม่ต้องมายุ่ง โอเค ชื่อได้ skill หนึ่งมาแล้ว skill สองใช้เก้าสิบ โอเค น่าเบื่อ ซึ่งถ้าเราใช้เราจะเสียมานาไปอย่างมาก skill สองอะนะ ชืบ อย่างน้อย phoenix ก็ฟาร์มง่าย นกที่ฆ่าไม่ตายแต่ใน Blox Fruits ฆ่าตาย ดับไปซะ เอื้อ อีกนานนะ เยอะอืม กดผิดตลอด กดผิดตลอด อืม อยู่ก็แรงเกิน เพื่อทำไปเพื่อ ชืบผ้าชืบ โอเคคงต้องเปลี่ยน อีกแล้ว เป็นเกาะสุดท้าย คุณพระ แล้วไม่ใช่ ไอ้นี่ฮาคิ ขั้นสุดยอดฮาคิสังเกตขั้นสุดยอด อ้าวแล้วก็มี skill บินนี่ เออง่ายขึ้นเยอะแต่แต่ก็ช้าขึ้นเยอะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียเลือดเพราะ โดนน้ำมันอะ ยังไง Blox Fruits มันก็ฆ่าไม่ตายอยู่แล้วปะ โดนฆ่าแล้วก็เกิดใหม่ เออ โอ้เสียสีแรง ฮาคิสังเกตมันมองยากมากเลยนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งมันก็ตาย จำไว้ถ้าเลือดเหลือแค่นั้นเราต้องตีด้วยผล มันเอาละ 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 มันเริ่ม มันเริ่มละ ศัตรูของฉัน นี่มันศัตรูของฉันเว้ย no no
ไปไหมลูก ไปไหมครับ
ชืบไป ตี เฮ้อเออเออเออ เราคงต้องรอ อี พี สองแล้วล่ะ นะ ขอขายอีกสักตัวแล้วกัน ตอนปิดคลิป อีกสักตัว มา อะไรอะเตือนเตือนโรงงานถูกทำลายแล้ว ชืบ ตูม สี่สิบสามโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย